สวัสดีครับคลิปนี้นะฮะอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอน Samurai Thailand นะครับคลิปนี้ก็มารีวิวดาบให้ชมกันแล้วกันนะไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นานเนาะก็มารีวิวดาบให้ชมนะจะเป็น ขนาดคาตานะทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีสเปคฝั่งนี้จะเป็น T10 แท้นะฮะ T10 แท้ตัวนี้เป็น T10 แท้มีอยู่4เล่มนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสี ครีมดำนะฮะตัวนี้นะนี่เลยด้ามจับก็กระเบนแท้นะฮะกระเบนแท้สีขาว2หมุดไม้ไผ่เนาะซึบะตัวนี้จะเป็นลายแบบนี้ นี่ลายประมาณนี้นะครับนี่นะ นี่สวยๆแบบนี้เนาะส่วนใบดาบนะใบดาบจะเป็น T10 แท้นะฮะ นี่เอาให้ดูฝั่งไหนดีเห็นชัด ฝั่งนี้ก็แล้วกัน นี่ฮะ T10 แท้ฮาร์มอนแท้แบบไม่มีร่องเลือดเนาะ สนา8มิลเปิดคม 100% นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ T10 แท้ฮาร์มอนแท้นะฮะแบบไม่มีร่องเลือดเนาะ นี่ขนาดความยาว103เซนนะฮะตัวนี้103เซนติเมตรเนาะก็มีสีอยู่ตามนี้นะฮะมีอยู่สีเล่มเนาะราคาก็ 3,900 บาทสีนี้ ครีมดำนะฮะน้ำเงินดำน้ำเงินดำแล้วก็น้ำตาลดำนะฮะมีอยู่สี่เล่มเท่านั้นเนาะสำหรับคาตานะที่10ต่อไปนะฮะฝั่งนี้จะเป็น ตีทบดามัสกัสตีทบดามัสกัสเนาะก็จะมีลาวาแดงอยู่4เล่มลาวาแดงจะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะฮะลาวาแดงอยู่4เล่มเนาะส่วนข้างล่างก็จะเป็นตีทบดามัสกัสแบบ เป็นสีเนื้อเหล็ก โอเคเรามาดูตัวของลาวาแดงกันก่อนนะก็เป็นขนาดคาตานะปกตินั่นแหละนะฮะ103เซนนะฮะจะมีสี แดงดำแดงดำนะทองดำทองดำจะเป็นทองแบบ หยดน้ำนะนี่นะ ทองแบบหยดน้ำแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีแดงดำแดงดำก็จะเป็นตัวนี้ นี่แดงดำนะ ก็จะมีน้ำเงินดำ น้ำเงินดำตัวนี้นะนี่จะเป็นของตีทบดามัสกัสลาวาแดงเนาะ น้ำเงินดำประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ใบดาบจะเป็นตีทบดามัสกัสลาวาแดง นี่สวยๆเลยนะครับตีทบดามัสกัสลาวาแดง แบบนี้1ร่องเลือดนะฮะเปิดคม 100% สันนา8มิลนะครับ นี่เลย สวยๆแน่นอน นี่นะครับ นี่ใช้งานได้จริง 100% นะใช้งานได้จริง 100% ก็ราคาตัวลาวาแดงนะอยู่ที่ 3,750 3,750 นะสำหรับตัวลาวาแดงแล้วก็สำหรับตัวที่ไม่ใช่ลาวาแดงนะ ตัวเป็นตัวปกตินะจะมีสีน้ำตาลดำนะสีม่วงสีขาวแล้วก็สีทองดำนะแล้วก็สีน้ำเงิน นะ ส่วนใบดาบก็จะเป็น ตีทบนะฮะตีทบดามัสกัสนะฮะ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นแบบ ขัดขุ่นเทียมนะฮะขัดขุ่นเทียมแล้วก็จะมีแบบไม่มีขัดขุ่นก็มีนะตัวขัดขุ่นเทียมจะราคา 3,900 ส่วนตัวไม่มีขัดขุ่นจะราคาอยู่ที่ 3,500 ประมาณนี้ นี่สันหนา8 มิลเปิดคม 100% ใช้งานได้จริงเนาะ ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็จะมีตัว T10 ขัดขุ่นอีก T10 ขัดขุ่นก็จะเป็นฝั่งนี้นะฮะ T10 ขัดขุ่นจะเป็นฝั่งนี้ ก็จะมีสีตามนี้เลยนะฮะ ส่วนมากก็ออกสีดำสีขาวสีน้ำเงินดำสีแดงนะฮะประมาณนี้ ส่วนใบดาบนะใบดาบก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ฮามอนแท้ขัดขุ่น ฮามอนแท้ขัดขุ่นสวยๆแบบนี้นะครับ เนาะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท 4,900 บาทส่งฟรีนะ นี่ฮามอนแท้ขัดขุ่นสวยๆเปิดคม 100% คมกริบแน่นอนใช้งานได้จริงนะ สวยมากสวยมาก ใครสนใจใครอยากได้นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะเพราะว่าของกำลังเข้าได้2วันนะฮะถ้าช้ากว่านี้หมดแน่นอนนะ ช้ากว่านี้หมดแน่นอนเนาะส่วนตัว1060นะที่จัดโปรนะที่จัดโปรเหลืออยู่เท่านี้ ตัว1060ที่จัดโปรนะจากราคาปกติ 2,350 บาทเหลือ 1,990 บาทสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้นนะเป็นโปรสิ้นปีแล้วก็เป็นโปรปีใหม่ นะเหลืออยู่เท่านี้นะครับตัว1060นะ1 2 3 4 5 6 6 เล่มนะน้ำเงิน2ส้ม1นะครับแล้วก็เทา1เขียว1นะฮะแล้วก็สีไม้อ่อน1นะสำหรับ1060ราคาโปรเหลือเท่านี้ก็ที่เหลือก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับก็มี T10 แท้นะฮามอนแท้ไม่มีขัดขุ่น 3,900 เนาะส่วนตัวดามัสกัสนะดามัสกัสตีทบลาวาแดงนะฮะ3,750เนาะแล้วก็ตัวดามัสกัสขัดขุ่นนะขัดขุ่นตัว 3,900 นะไม่ขัดขุ่นอยู่ที่ 3,500 เนาะส่วน T10 ขัดขุ่นนะ 4,900 นะครับแล้วก็ราคาโปรสำหรับ1060แท้ 1,990 บาทเนาะสนใจแบบไหนนะทักแชทผมมาได้นะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับโทรมาสอบถามแล้วก็รบกวน add ไลน์หน่อยนะเพราะว่าถ้าไม่ add ไลน์ผมจะส่งรูปภาพให้ดูไม่ได้เนาะมันจะมีแจ้งสามารถแจ้งรายละเอียดเป็นเสียงได้นะเพราะว่าเสียงมันจะไม่เห็นรูปภาพเนาะโอเคก็ตามนี้ก็แล้วกันใครอยากได้เล่มไหนนะสอบถามกันเข้ามาได้เลยอันนี้อัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับวันนี้วันที่25 มกราคมนะครับ2668นะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ